เขียวต้องอ่อนค่ะ อีกสักครู่ก็จะเป็นการแนะนำนักกีฬาทั้งสองทีมนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นทางเสื้อสีขาวค่ะ ก็ จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะคะโดยอรสาพินิจดวงจากแก่นนคร เสิร์ฟมา โอ้ลูกแรกติดเน็ตก่อนเลยค่ะ อาจจะยังเครื่องไม่ร้อนนะคะ คงแววตามุ่งมั่นตลอดเวลาค่ะนี่ค่ะเสิร์ฟมาแล้วค่ะ จังหวะนี้ยกให้บีหลังตีกดลงไปยังรับได้แล้วเล่นบอลสูงหรือเปล่าให้เพิ่มจิตยกหัวเสา ยังรองกลับมาได้ค่ะลูกนี้ให้นัทที่มาตีเบาๆยกมาด้านหลังค่ะแล้วหยอดหลังบล็อกโอ้โหลูกนี้พุ่งเข้ามาไม่ทันค่ะสุภัตรา ลงมาเสิร์ฟค่ะอรสาเสิร์ฟมา บอลแรกโอ้ยรับฉลับออกไปเองค่ะ อรสานี่เสิร์ฟจี้ไปใส่นัทที่มาแล้วเสิร์ฟต่อนะคะโดยวรัญญาศรีละออง เสิร์ฟยาวมาบอลแรกไม่เข้าค่ะต้องยกหัวเสาลูกนี้จุฬาลักษณ์ตียาวกนกพรยิงมาให้นัทธิมาตีตรงกลางอีกแล้วค่ะบอลล้นแล้วพยายามเล่นพลิกเน็ตลงมาตี3 เมตรหลัง อรสายกให้บีหลังแล้วโดนบล็อกเต็มๆเลยค่ะลูกนี้ ศศิตาศิรสาค่ะเสิร์ฟ อ้าวโอ้แล้วลงค่ะผู้ตัดสินบอกว่าลงค่ะยังไม่จบค่ะเอานะคะ
บอลฟาว ผลการแข่งขันเซตที่3 ที่สโมสรสุพรีม ทิพย ชลบุรี ชนะที่สโมสรแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วีซี ด้วยคะแนน 25-18 ผลการแข่งขัน